ตอนที่ 3 ฝันร้ายสุดคลาสสิก The Xenomorph สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับสู่ Graynari ตอนที่ 3 ของซีรีส์เจาะลึกจักรวาล ALIEN ในตอนที่แล้วเราได้เปิดเผยความจริงอันน่าตะพรึงว่า Xenomorph ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่เป็นผลงานการสร้างสรรค์ทางวิศวกรรมชีวภาพของ Android นามว่าเดวิด ผู้ซึ่งนำพามันขึ้นไปบนยาน Covenant เพื่อเป้าหมายที่ยังคงเป็นปริศนา แต่จากผลงานต้นแบบหรือ Protomorph ในภาค Covenant มันได้กลายมาเป็นอสูรกายชีวกล อันน่าสะพรึงกลัวที่ลูกเรือยานนอสโตรโม ได้พบเจอในอีกหลายปีต่อมาได้อย่างไร ในตอนนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์และเจาะลึกสิ่งมีชีวิตที่เป็นหัวใจของฝันร้ายนี้ Xenomorph XX121 หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ เอเลี่ยน แม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่เป็นที่เชื่อกันว่า Protomorph ของเดวิดคือสายพันธุ์ต้นกำเนิด หลังจากเวลาผ่านไป มันอาจเกิดการวิวัฒนาการหรือถูกดัดแปลงเพิ่มเติม จนมีลักษณะเป็นชีวกลหรือ biomechanic มากขึ้น ผิวหนังของมันดูคล้ายโครงสร้างกระดูกภายนอกที่ผสมผสานกับเครื่องจักร ส่วนหัวที่เคยเรียบเนียนในตอนแรกได้พัฒนาเป็นโดมขนาดยาวอันเป็นเอกลักษณ์ มันคือการวิวัฒนาการสู่ความสมบูรณ์แบบในฐานะนักล่า และวิวัฒนาการนี้ได้ไปรอคอยมนุษยชาติอย่างเงียบๆอยู่ในซากยานของ Engineer บนดวงจันทร์มรณะ LV-426 หัวใจสำคัญที่ทำให้ Xenomorph น่ากลัวและแพร่พันธุ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คือวงจรชีวิตอันเป็นเอกลักษณ์และน่าสยดสยอง ที่ประกอบด้วย 4 ขั้นตอนหลัก 1. Ovomorph ไข่ มันไม่ใช่ไข่ธรรมดา แต่เหมือนตู้ฟักไข่มีชีวิต ผิวหนังของมันเหนียวคล้ายหนัง เมื่อมีสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมเข้ามาใกล้ ส่วนบนของไข่จะเปิดออกเหมือนกลีบดอกไม้ เปิดเผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ภายใน มันคือด่านแรกของวงจรแห่งความตาย 2. The Facehugger ตัวเกาะหน้า สิ่งมีชีวิตแบบขาคล้ายแมงมุมที่พุ่งออกมาจากไข่ เป้าหมายเดียวของมันคือการเข้าเกาะใบหน้าของเหยื่อให้ได้ เมื่อเกาะติดแล้วขาของมันจะรัดใบหน้าอย่างแน่นหนา หางของมันจะรัดรอบคอ และมันจะสอดท่อเข้าไปในลำคอของเหยื่อเพื่อฝังตัวอ่อน พร้อมกับปล่อยออกซิเจนให้เหยื่อยังคงมีชีวิตอยู่ หลังจากฝังตัวอ่อนสำเร็จ ภารกิจของมันก็จะจบลงและตายไป 3. The Chestburster ตัวทะลวงอก นี่คือช่วงที่โด่งดังและน่าจดจำที่สุด หลังจากที่ตัวอ่อนฟักตัวในร่างกายของเหยื่อ มันจะเติบโตขึ้นและทะลวงออกมาจากหน้าอกของ host อย่างรุนแรง ซึ่งทำให้ host เสียชีวิตทันที ในระยะนี้มันยังมีขนาดเล็กคล้ายงูและไม่มีแขนขา แต่จะเติบโตอย่างรวดเร็วมาก 4. The Adult ตัวเต็มวัย ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง Chestburster จะลอกคราบและเติบโตจนกลายเป็น Xenomorph ตัวเต็มวัย นักล่าที่สมบูรณ์แบบและพร้อมที่จะเริ่มต้นวงจรนี้ใหม่อีกครั้ง Xenomorph ไม่ได้มีเพียงรูปแบบเดียว แต่มีการแบ่งวรรณะและหน้าที่คล้ายกับแมลงสังคม The Drone ปรากฏในภาคแรกเป็นนักล่าที่เคลื่อนไหวอย่างเงียบๆ เน้นการซุ่มโจมตี มีหน้าที่หลักในการหาสิ่งมีชีวิตเพื่อนำมาเป็น host ให้ Facehugger และขยายจำนวนประชากรเริ่มต้น The Warrior นักรบ ปรากฏในภาค 2 เป็นกองกำลังหลักของรัง มีลักษณะดุดันกว่า หัวเป็นลอนแข็งไว้ใช้ในการต่อสู้ พวกมันจะทำหน้าที่ปกป้องรังและราชินี รวมทั้งสร้างรังด้วยสารคัดหลั่งที่มีลักษณะคล้ายเรซิน The Queen ราชินี จุดสูงสุดของสายพันธุ์ ราชินีคือศูนย์กลางของรังซึ่งมีขนาดใหญ่โตมโหฬาร มีแผงหัวขนาดใหญ่และมีแขนขนาดเล็กอีกหนึ่งคู่ หน้าที่ของมันคือการวางไข่จำนวนมหาศาลผ่านถุงไข่ หรือ ovipositor ขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลัง มันคือสติปัญญาและอำนาจสูงสุดของรัง Xenomorph นอกเหนือจากวงจรชีวิตและวรรณะแล้ว ร่างกายของ Xenomorph ยังถูกออกแบบเพื่อการล่าสังหารโดยเฉพาะ เลือดกรด เลือดของมันเป็นกรดโมเลกุลเข้มข้นสูง สามารถกัดกร่อนโลหะได้แทบทุกชนิด เป็นกลไกป้องกันตัวที่สมบูรณ์แบบ กามชั้นใน ขากรรไกรชั้นในที่สามารถพุ่งออกมาจากปากได้ด้วยความเร็วสูง ใช้ในการเจาะทะลวงกะโหลกและเกราะของศัตรู เป็นอาวุธสังหารในระยะประชิดอันเป็นเอกลักษณ์ ร่างกายชีวกล การออกแบบโดยศิลปิน H.R. Giger ทำให้ร่างกายของมันคือการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างสิ่งมีชีวิตและเครื่องจักรทำให้มันดูแปลกแยกและน่ากลัว การปรับตัว พวกมันฉลาดและปรับตัวกับสภาพแวดล้อมได้ดีเป็นอย่างเยี่ยม สามารถเรียนรู้ ตัดระบบไฟฟ้า ใช้ช่องระบายอากาศ และแม้แต่กระทั่งรับเอาลักษณะทางกายภาพบางอย่างของ host มาใช้ได้ด้วยดังที่เห็นในภาคอื่นๆ Xenomorph ไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาด แต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่ถูกออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อการอยู่รอดและการขยายเผ่าพันธุ์ มันคือนักล่าที่โหดเหี้ยม คือปรสิตที่ร้ายกาจ และคือฝันร้ายสุดคลาสสิกที่ยังคงตามหลอกหลอนเรามาจนถึงทุกวันนี้ แต่ Xenomorph ไม่ใช่ความสยองขวัญเพียงรูปแบบเดียวที่ถือกำเนิดจากสายเลือดอันบิดเบี้ยวนี้ ในตอนต่อไป เราจะไปสำรวจเหล่าผลผลิตที่ผิดพลาด และสายพันธุ์นอกคอกอสูรกายลูกผสมที่เกิดจากความพยายามของมนุษย์ ในการควบคุมสิ่งที่ไม่อาจควบคุมได้ อย่าลืมดูตอนที่ 4 สายพันธุ์นอกคอกและความวิปริตแห่งการสร้างสรรค์ หากมีแง่มุมไหนของ Xenomorph ที่คุณชื่นชอบหรืออยากพูดคุยเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ